สพฺพรตึง ธมฺมรติ ชินาติ ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวง ความยินดีทั้งหลายในโลกนี้ เช่น ความยินดีในสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าชอบใจ ทั้งหมดทั้งปวง เป็นความยินดีสำหรับชาวโลก เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดทุกข์ตามมาทีหลัง เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ความยินดีทั้งปวงที่ว่ามานั้น เป็นสิ่งที่ไม่น่าสรรเสริญ ไม่ประเสริฐอะไร เพราะเป็นความยินดีที่เกิดจากความหลง เกิดจากความปรุงแต่งด้วยอำนาจของกิเลส แต่ความยินดีในธรรมะคือคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความยินดีที่จะน้อมนำเอาธรรมะมาปฏิบัติเพื่อขจัดปัดเป่ากิเลสให้หมดไป เป็นความยินดีที่น่าสรรเสริญ เป็นความยินดีที่ประเสริฐ ผู้ที่ยินดีในธรรมน้อมนำเอาธรรมะมาประพฤติให้เกิดผล ย่อมเป็นผู้ดำเนินห่างออกจากกิเลส เป็นการดำเนินตามรอยแห่งพระพุทธเจ้า เป็นการดำเนินไปเพื่อความพ้นทุกข์ ประสบสุขอันประเสริฐคือพระนิพพาน ดังนั้นท่านจึงกล่าวว่า ความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง